สวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะเอ๋หลายคนทักนะว่าเออพี่จะมาทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะหน้าดูกระจ่างใสนี่เลยสำหรับใบหน้านะพวกฝ้ากระจุดดำาๆนะพี่ตั๊กจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ฮายาเอเซนเซียมดูแลพวกฝ้ากระจุดดำให้แลดูจางลงอันนั้นคือภายนอกนะแต่ว่าภายในสิเราต้องสวยจากภายในด้วยนะจ้ามาสู่ภายนอกพี่ตั๊กใช้ตัวนี้นี่เลยคู่กันไปเลยลิลลินตัวนี้เนี่ยนะคะนางเอกเขาคือ ทำมาจากเปลือกสนเยอรมันมีงานวิจัยด้วยนะเปลือกสนเยอรมันเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีท่วไปถึง50ิเท่าไปเซิร์ฟดูได้เลยพี่จักทานทุกวันเลยวันละหนึ่งเม็ดนะคะสะดวกตอนไหนทานตอนนั้นนี่วันแล้วก็จัดซะเลยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได,ยไได้ยังไม่ได้ทานเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่หนึ่งเม็ดค่ะจัดไปต้องมีติดกระเป๋าขาดไม่ได้เลยนะคะนึกได้ก็ใส่ปากไปเลยเอาที่คุณสะดวกทานตอนไหนก็ได้นะคะเรามาสวยจาก าในสู่ภายนอกกันนะจ๊ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยจําชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะลิลลินหน้าคุณจะได้กระจ่างใสอันนี้เป็นแบบสองแรงบวกเข้าไปเลยนะคะสวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะเอ๋หลายคนทักนะว่าเอ้ยพี่จะมาท